วันนี้พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี เดินทางไปตรวจเยี่ยมมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง จังหวัดลำปาง ที่ดำเนินภารกิจตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏพุทธศักราช 2547 ในการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปี 2567 โดยปีนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อการพัฒนาในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดลำปาง และจังหวัดลำพูนจำนวน 10 โครงการหลัก 156 โครงการย่อย ดำเนินการในพื้นที่ 229 หมู่บ้าน และโรงเรียนขนาดเล็ก 47 แห่ง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการศึกษา ในช่วงบ่ายองคมนตรีได้รับฟังการบรรยายสรุป การยกระดับกระบวนการผลิตครู ตามรูปแบบการผลิตบัณฑิต และพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่ม มหาวิทยาลัยราชภัฏที่ได้รับการยอมรับจากครุสภา และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา เพื่อสร้างครูนวัตกรทางการศึกษาที่มุ่งผลลัพธ์ที่นักเรียน และรับฟังการบรรยายสรุป กระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษ ให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง เพื่อเพิ่มโอกาสความเท่าเทียม และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โอกาสนี้องคมนตรีได้ยังได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ เพื่อผลิตครูให้เป็นนวัตกรด้านการศึกษา และการผลิตพยาบาลมืออาชีพ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของสังคมปัจจุบัน รวมทั้งการส่งเสริมกิจกรรมนักศึกษา เพื่อป้องกันมะเร็งเต้านม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ร่วมกับมูลนิธิธัญรักษ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี